อืม เผ็ดขึ้นจมูกนิดนึงแต่ไม่เยอะมากสีม่วงนะ
อืม เผ็ดไหม เห็ด กรุบกรุบอ่ะ ฉันชอบกินมันอร่อย นี่มันจะเป็นปลา เราก็คลุกสมุนไพร อืม เอาใส่ข้าวด้วยคำใหญ่ๆ อืม หอมหัวใหญ่สีขาวค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่ามันเป็นรสชาติยังไง อืม อืม มันก็ออกหวานๆ ดูว่าเราชอบอันไหนมากกว่า อืม สีม่วงมันจะฉุนขึ้นจมูกมากกว่า ถามว่าเผ็ดไหม มันก็สีม่วงจะเผ็ดมากกว่านะ สีนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เริ่มละ ขึ้นจมูกละ เห็นแต่เขากินกันยังไม่เคยทดลองแบบกินอย่างนี้มีแต่ว่า เอามากินใส่ยำ มันก็อร่อย เห็นประเทศจีนนะ เขากินกันเป็นลูกๆอย่างเงี้ยเขากัดกันแบบหืมอร่อยอร่อย อร่อยมากทุกคน กินข้าวหมดจานแล้ว เห็ดจ้า อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ